ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม ครีเอเตอร์ทุกท่านครับผมสวัสดีครับนี่ครับวันนี้มีอะไรครับวันนี้ครับเราดูน้องอุ๋งอิ๋งครับผมอุ๋งอิ๋งน้อยครับนะ อุ๋งอิ๋งน้อยคุยเก่งแล้วนะครับเนี่ยกำลังเล่นรถอยู่ เรียกป้าป๋าได้แล้วครับเรียกป้าป๋าได้แล้ว
เอาจริงๆ
เนี่ย
ลูกค้ามากเลยนะ
เรียกป้าป๋าได้แล้วครับแต่ว่าชนมากเลยครับ ไม่อยู่เฉยเลยพี่น้อง นี่ เนี่ยเห็นกล้องเฉยๆนะครับอยู่นิ่งปกติไม่อยู่นิ่งนะครับ มา เรียกป๊าป๊านะป๊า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 
ปะคือไปกับป๊าป๊านี่ชัดเจนมากมามีไม่เคยมีค่ะ
หาอะไรลูก เหรอคะ อุ๋งอิ๋งเหรอคะ ไปอย่างเดียวครับ ไม่อยู่เฉยครับ นะ ดูความซนของเด็กครับผม นี่ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ